ดราม่าแกงไตปลาอาหารยอดแย่ ยิ่งมีดราม่ายิ่งขายดีครับ เล่าปุ๊บรู้ปั๊บเดี๋ยววันนี้ปุ๊บปั๊บจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังครับ เรื่องราวดังกล่าวนะครับ เริ่มต้นเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานี่เองครับ มีการจัดอันดับอาหารยอดแย่จากเว็บไซต์อาหาร ชื่อว่าเว็บไซต์ Taste Atlas ครับ ซึ่งเว็บไซต์นี้ก็จะมีการจัดอันดับอาหารอยู่เรื่อยเลยครับไม่ว่าจะเป็นของหวานของคาวกับข้าวในประเทศต่างๆ ทั่วโลกเลย ล่าสุดมีการจัดอันดับอาหารยอดแย่ของโลก อันดับหนึ่งตกมาเป็นแกงไตปลาของประเทศไทยแล้วครับ โอ้โห ดราม่าเนี่ยกระจายเลยครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็ออกมาบอกว่าแกงไตปลาเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่จะมาเป็นอาหารยอดแย่ เพราะว่ารสชาตินี่ อย่างนี้เลยยกนิ้วให้ ซึ่งสวนกระแสกันอย่างมากครับ เพราะว่าที่ร้านอาหารน้องเบียร์ครับ ร้านอาหารชื่อดังของจังหวัดสตูลครับ บอกว่าแกงไตปลาเนี่ยตั้งแต่มีดราม่าขึ้นมาเนี่ยมียอดสั่งนะครับ มีเจ้าเดียวเนี่ยสั่งตั้ง สี่สิบ ออเดอร์นะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีคนอื่นนะครับเข้ามาสั่งกลับบ้านทานที่ร้านก็มีเต็มไปหมดเลยเยอะกว่าวันปกติเลยนะครับ สอบถามคุณอัจจรีนะครับ เจ้าของร้านบอกว่าการจัดอันดับแกงไตปลาเป็นอาหารยอดแย่ที่สุดของโลกเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าต่างชาติฝรั่งฝรั่งเนี่ยกินแกงไตปลาไม่เป็นอาจจะกินแบบเหมือนซุปซดเข้าไปผิดวิธี เพราะว่าปกติแล้วแกงไตปลาก็จะกินคู่กับข้าวสวย หรือว่ากินกับขนมจีน หรืออย่างที่นี่หลายคนก็จะชอบสั่งกินคู่กับหมูฮ้องครับ ซึ่งเป็นเมนูขึ้นชื่อมีรสชาติหวานๆสามารถตัดความเค็มของแกงไตปลาได้ดี หรือจะกินคู่กับไข่ต้มก็ได้ ซึ่งถือว่าเป็นอาหารยอดเยี่ยมของคนใต้เลยครับ ถึงแม้ว่าจะมีการจัดอันดับอาหารยอดแย่ที่สุดในโลกแกงไตปลาของทางร้านก็กลับขายดีครับ แล้วทุกคนล่ะครับคิดว่าแกงไตปลาเนี่ยเป็นอาหารยอดเยี่ยมหรือยอดแย่สำหรับเราครับ